สวัสดีครับวุดดี้ชลบุรีกับพระลิสซิ่งชลบุรีสิบอันดับราคาพระในบ้านที่หลายคนไม่รู้ว่ามีราคาสิบอันดับพระในบ้านที่พบเจอได้บ่อยและก็คนไม่ค่อยรู้ด้วยว่ามีราคาหรือบางคนรู้ว่ามีราคาแต่ก็ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่พระที่ผมคัดสรรมาเป็นสิบ สิบ อี พี เป็นร้อย อี พี คัดสรรมาแล้วว่าเป็นพระที่พบเจอได้จริงไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนขับวินมอเตอร์ไซค์หรือไปจนถึงท่านผู้ว่าพระประเภทนี้สามารถมีอยู่ได้ทุกบ้านบางครั้งพระแพงจริงองค์เป็นแสนองค์เป็นล้านแต่ว่าก็ไม่ได้มีทุกบ้านก็คือจะมีเฉพาะบ้านเจ้าขุนมูลนายระดับผอ.ที่ว่าไปจองไปเช่าไว้ในสมัยก่อนเป็นพระที่แพงตั้งแต่ออกจากวัดอยู่แล้วดังนั้นพระประเภทนั้นนะที่ว่าเล่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยบางครั้งจำกัดวงแคบในการครอบครองพระที่คัดสรรมาเนี่ยอิงจากสถิติที่เพื่อนๆนำมาปล่อยเช่าให้ผมนำมาขายให้ผมเนี่ยในแต่ละวันมากันสี่สิบเคสห้าสิบเคสมีการพูดคุยมีการสื่อสารกันเนี่ยเราทราบว่าเจ้าของพระเนี่ยไม่รู้ราคาผมเป็นคนคัดมาเองถึงได้รู้ว่าพระแบบนี้เจอได้บ่อยนะเจ้าของเนี่ยไม่รู้ราคาอ้างอิงจากการที่เราไปแต่ละบ้านไม่ว่าจะตึกแถวไปจนถึงจวนผู้ว่าไปจนถึงบ้านหรูอาคารหรูทั้งโคตรเศรษฐียันยาจกเนี่ยพระประเภทเนี่ยมีอยู่ได้ทุกบ้านเพราะว่าเป็นพระที่กระจัดกระจายกันออกจากวัดมาก็ไม่มีราคาแพงเป็นพระที่แจกจ่ายมาการเวลาเปลี่ยนไปทำให้พระมีราคาขึ้นสูงขึ้นโอเคจะไปกันแบบเร็วๆหน่อยนะครับอารัมภบทในช่วงเปิดหัวคลิปเนี่ยเพื่อเกริ่นให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้าใจสิ่งที่เราจะสื่อสารกันเนี่ยหรือสิ่งที่พวกเราจะจดจำภาพจดจำราคาให้มันเป็นความรู้ติดตัวไปเนี่ยอาจจะอารัมภบทยาวสักหน่อยนะครับผมในสิบอันดับก็จะไปกันแบบเร็วๆอันดับที่หนึ่งเหรียญหลวงพ่อทองอยู่วัดหนองพระองค์ปีหนึ่งเก้าข้างหลังเป็นรูปเสือแบบนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงธรรมดาผมได้บ้านเนี้ยมาสี่สิบเหรียญใส่อยู่ในถุงคล้ายๆถุงยาผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เพราะว่าวันๆเนี่ยบางทีผมยุ่งผมซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่ได้ไปเก็บรายละเอียดไว้วันไหนที่มีเวลาก็จะไปถ่ายรูปสตูมาให้จะได้มาเป็นกรณีศึกษาหรือว่ามาให้เพื่อนๆเนี่ยได้จดจำเหรียญประเภทนี้พบเจอได้บ่อยมากสถิติการพบเจอเนี่ยเจอบ่อยในแต่ละวันเนี่ยซื้อทุกวันวันละเจ็ดเหรียญหกเหรียญแปดเหรียญยี่สิบเหรียญแล้วแต่ว่ามีมากน้อยแต่ซื้อทุกวันเป็นพระที่พบเจอได้บ่อยเนี่ยถ้าเพื่อนๆพอมีความรู้เรื่องพระนะเราจะรู้ว่าพระประเภทนี้พบเจอได้บ่อยพอๆกับเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณวัดบ้านคลองเหรียญพ่อคูณรับเสด็จอะไรประมาณนั้นคือเป็นพระที่ไม่ได้แพงเลยพบเจอได้บ่อยสนนราคาก็ประมาณ
Okay.
หนึ่งพัน กว่าบวกลบอาจจะขายกัน หนึ่งพันสามร้อย หนึ่พันสี่ร้อย หนึ่พันห้าร้อย เอาว่าประมาณสักพันหนึ่งพันสองซื้อกันง่ายขายคล่องแล้วก็ซื้อกันจริงขายกันจริงราคาเนี่ยไม่ต้องไปเวอร์มากแล้วก็ไม่ต้องไปถูกไปเอาแค่ว่าให้เพื่อนๆพอรู้เป็น guideline เป็นแนวทางถ้าผมบอกแพงไปเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆไปขายไม่ได้หรือว่าไปซื้อเขาแพงเนี่ยไอ้คำพูดของผมเนี่ยบางทีมันกลายเป็นอ้างอิงมันก็จะทำให้เราเนี่ยซื้อขายลำบากนะครับผมหรือบอกถูกไปเนี่ยก็จะกลายเป็นไปขายก็ถูกหรือแพงไปอะไรประมาณนี้จดจำภาพจดจำราคาแบบนี้ก็ประมาณสักพันหนึ่งพันสองนะครับผมแบบนี้เขามีมีโค้ดด้วยนะมีแบบมีโค้ดไม่มีโค้ดก็จะราคาก็จะสูงขึ้นถ้าเนื้อเงินก็แพงโดดเลยนะครับผมก็ราคาอาจจะเป็นหมื่นหรือหลายๆพันนะครับผมจดจำภาพจดจำราคาพระแบบนี้พบเจอได้ทั่วบ้านตั้งแต่ห้องแถวจนถึงตึกหรูตั้งแต่ลุงยามไปจนถึงนายตำรวจใหญ่พบเจอได้หมดแล้วก็มีอยู่จริง ไปกันต่อที่อันดับที่สองเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้าลงยาจะมีเนื้อเงินด้วยมีทองแดงด้วยข้างหลังจะเขียนมรณะเป็นปีหนึ่งเจ็ดเหรียญรุ่นนี้พบเจอได้ถามว่าบ่อยไหมก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่คนที่สะสมพระไว้เก่าก่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอลงยาเนี่ยก็จะแพงกว่าทองแดงธรรมดาแพงกว่าพวกอัปปาก้าธรรมดาอัปปาก้าธรรมดามีหรือเปล่าไม่มั่นใจอย่างที่บอกว่าคนไม่รู้คือคนไม่รู้คนที่ไม่ได้สนใจในเรื่องพระเครื่องเนี่ยบางคนทำงานทำอะไรเงี้ยเป็นพระมรดกเก็บไว้คือที่บ้านมีอยู่แหละแล้วก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ติดตามว่ามีราคาอะไรยังไงก็ไม่ได้รู้เรื่องนะบางคนก็อาจจะคิดว่าร้อยเดียวหรือเป็นพระเหรียญที่ไม่มีราคากองอยู่ในอัลบั้มพระเหรียญเราหรือว่าอยู่ในตะกร้าที่เขาใส่พระทั่วไปอะไรประมาณนี้นะครับผมเขาเล่นเป็นพ่อเนื่องเสกหลายคนเนี่ยก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยพระรุ่นใหม่ๆไม่ทันหรือเปล่าเก๊หรือเปล่าเป็นพระไม่เล่นหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเป็นปีหนึ่งเจ็ดมันต้องเล่นปีสองสี่ฟาสิเห็นเซียนใหญ่เขาโพสต์กันองค์เป็นล้านแต่แบบนี้ก็เล่นแต่ว่าอาจจะไม่ได้เล่นแพงก็ประมาณสัก สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย สามพัน อะไรประมาณนี้แล้วแต่ความสวยนะครับผมเป็นพระที่พบเจอได้บ่อยแล้วก็พบเจอได้ทุกบ้านนะครับผมจดจำภาพจดจำราคาจะเซฟภาพเก็บไว้หรือจะแคปเก็บไว้สุดแล้วแต่ที่เราสะดวกนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่สามล็อกเก็ตหลวงปู่หงขนาดจัมโบ้นิดนึงขนาดประมาณสักไข่ไก่อะประมาณนั้นข้างหลังเนี่ยเป็นตะกรุดเงินมีตะกรุดทองคำด้วยผมบอกอย่างนี้ก่อนเพื่อนๆจะร้องว้าวตอนนี้เซียนเขารู้กันอยู่แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยบางทีทำงานบางทีไม่ได้สนใจในเรื่องพระเครื่องบางทีแค่ติดตามอาจจะชื่นชอบผมอยู่แล้วโดยที่ว่าไม่ได้สนใจว่าพระจะซื้ออะไรขายอะไรราคาไงแต่แค่ว่าอยากจะฟังวูดดี้พูดอันนั้นก็ขอบคุณแต่เพื่อนๆรู้ไว้ว่าณเวลานี้วินาทีนี้วันนี้วันที่ สิบแปด เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลวงปู่หงตอนนี้ความแรงหรือว่าเรตติ้งอ่าใช้คำว่าเรตติ้งแล้วกันเรตติ้งนะชั่วโมงนี้หลวงปู่หงดีที่สุดแพงที่สุดนะเวลานี้แพงที่สุดไม่ได้หมายความว่าองค์ละสิบล้านไม่ใช่นะแต่หมายถึงอัตราการเติบโตของราคานะครับผมแบบนี้ก็เป็นล็อกเก็ตผมซื้อมาเนี่ย สองพันห้าร้อย ตอนซื้อมาเนี่ยไม่ทราบด้วยนะว่าราคาขึ้นตอนผมขายไปเพื่อนๆเซียนด้วยกันเนี่ยที่ว่าเขาเล่นอยู่เนี่ยเขาถึงบอกเฮ้ยนี่เป็นหมื่นผมได้ขายไปถึงรู้แล้วก็ซื้อมาใหม่ซื้อมาใหม่ราคาก็แพงขึ้นแพงขึ้นไม่ต้องโฟกัสรุ่นนี้นะคลิปเนี้ยถ้าเพื่อนๆเข้าใจและรู้เนี่ยมันเป็นการอัปเดตราคาเลยคลิปเนี้ยผมไม่ได้ทำมาเฉพาะพระที่คนไม่รู้ราคาเดียวเป็นการอัปเดตราคาเลยบางคนรู้ว่ามีราคาแต่ไม่รู้ว่าณวันนี้เล่นเท่าไหร่ยังไงนะครับผมตอนนี้ราคาหลวงปู่หงทุกรุ่นไม่ใช่ล็อกเก็ตย้ำว่าทุกรุ่นที่ทันท่านที่ว่าออกโดยวัดราคาขึ้นหมดทุกรุ่นแล้วก็ขึ้นมาแบบห้าเท่าตัวสิบห้าตัวเลยจากพระสามร้อยขายได้ สองพัน อย่างนั้นเลยจากพระที่ว่าเล่นกัน สองหมื่น ตอนนี้ขายได้ สองแสน อย่างนั้นเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพระหลวงปู่หงทั้งหมดขึ้นหมดเอาว่าเพื่อนๆท่องไว้อย่างเดียวหลวงปู่หงณวันนี้ราคาขึ้นสูงมากไปกันต่อที่อันดับที่สี่พระบูชาหลวงปู่โตรุ่นหนึ่งร้อยแปดปีเป็นปีสามแปดหลวงปู่โตเนี่ยหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดพ้นปีสองหนึ่ง สองสองที่หลวงปู่โตท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ไม่ทันจริงๆแล้วเขามีวาระการเสกอาจจะมีบรรจุอัฐิบรรจุมวลสารอะไรต่างๆพระบูชาองค์นี้เป็นหนึ่งในรุ่นที่ไม่ทันหลวงปู่โตแต่ว่าราคาเล่นหากันเป็นหมื่นนะครับผมเอาว่า สองหมื่น เนี่ยซื้อกันจริงขายกันจริงซื้อกันได้ขายกันได้นะครับผมบางคนอาจจะ หมื่นห้าพัน บางคนอาจจะ หมื่นสามพัน อาจจะ สองหมื่นห้าพัน จริงๆผมขายได้แพงหลายๆหมื่นเลยแต่ถ้าเกิดว่าผมพูดราคาที่ผมขายลูกค้าต่างชาติหรือที่ราคาที่ผมขายให้ลูกค้าผมเนี่ยมันเป็นราคาที่ผมมีเครดิตที่ว่า เราเป็นผู้ชำนาญการในเรื่องพระอย่างเงี้ยบางทีลูกค้าที่ซื้อผมเนี่ยเขาซื้อในราคาที่อาจจะสูงกว่าเกณฑ์ตลาดทั่วไปผมเนี่ยก็อาจจะขายได้ ห้าหมื่น สี่หมื่น แต่ถ้าเกิดผมบอกราคานั้นไปเนี่ยบางทีเพื่อนๆไม่สามารถไปขายได้มันก็ไม่มีประโยชน์หรือบางทีเพื่อนๆไปซื้อเขาคิดว่าเล่นกันสี่ห้าหมื่นแล้วพอไปซื้อเขาก็กลายเป็นไปซื้อแพงราคาที่ซื้อกันจริงขายกันจริงเนี่ยอยู่สักประมาณ สองหมื่น บาทจะมีรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปด ปีหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีราคาก็ลดหลั่นลงมาเอาว่าแบบซื้อกันง่ายขายกันคล่องขนาดหน้าตักประมาณห้านิ้วแบบนี้หลายคนเจออยู่ในบ้านแล้วก็คิดว่าเป็นพระที่รุ่นใหม่ไม่มีราคาจดจำภาพจดจำราคาแบบนี้ สองหมื่น บาทบวกลบถึงแม้จะเป็นรุ่นที่ไม่ทันไปกันต่อที่อันดับที่ห้าพระชัยฟ้าลั่นหลวงพ่อเริ่มปรโมก็จะมีพระกิ่งด้วยอันนี้เขาเรียกเป็นพระชัยฟ้าลั่นนะครับผมแบบนี้คากล่องแต่ถ้าไม่ได้มีคากล่องเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่รู้เลยว่าพระแบบนี้เล่นกันหลวงพ่อเริ่มปรโมเนี่ยเป็นพระติดหนึ่งในห้าของโซนภาคตะวันออกเป็นพระที่เล่นหากันมีหลากหลายรุ่นแพงถูกก็จะต่างกันต่างราคาต่างกันที่รุ่นบ้านนี้ผมไปเจอที่ศรีราชาหรือเอ้ยไม่ใช่ผมไปเจอที่สุพรรณเลยพระองค์นี้ผมไปได้ที่สุพรรณเลยนะเจ้าของไม่รู้ราคารู้สึกว่าลูกเขาจะเคยเรียนอัสสัมชัญที่ศรีราชาหรือยังไงนี่เนี่ยแล้วแต่ก่อนเขามาเยี่ยมลูกเขาแล้วเขาก็จะเช่าเก็บไว้หรือยังไงผมจำไม่ได้ผมซื้อกับลูกเขานะลูกเขายังไม่รู้ราคาเลยอยู่กันพระกล่องเลยผมเลือกซื้อกันมา แปดหมื่น บาทวันนั้นแล้วก็มีพระเนี่ยเล่นกันหลายองค์รวมอยู่ในกระพระกล่องกฐินผ้าป่าที่ไม่เล่นกันแบบนี้ก็สนนราคาก็หลักพันกลางๆ เจ็ดแปดพัน เอาว่าซื้อง่ายขายคล่องถ้าหลุดกล่องมาเราไม่อาจทราบเลยว่ามีราคาแล้วเจ้าของเนี่ยก็ว้าวไม่รู้เลยว่ามีราคาผมถึงได้บอกว่าพระที่คัดมาเนี่ยเป็นพระที่หลายคนรู้จักแต่ไม่รู้ว่าเล่นกันเท่าไหร่ไปกันต่อที่อันดับที่หกเหรียญวัดดอนตันวัดท่าผาจังหวัดน่านน่าจะปีหนึ่งสี่นะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกแบบนี้ก็ถือว่าสวยมากลูกค้าวิ่งมาจากลำปางนะใส่อัลบั้มเหรียญมาเลยเป็นพระเก็บเก่าที่บ้านแต่ว่าไม่รู้ว่าพระเนี่ยอันไหนเล่นกันไม่เล่นเพราะว่าไม่ได้สนใจพระเลยผมก็ขัดขัดขัดซื้อกันสี่แสนกว่าบาทนะเป็นพระเล่นกันหมื่นสองหมื่นเจ็ดพันเนี่ยเยอะมากมีมาประมาณแปดอัลบั้มแล้วก็หยิบกันเหรียญสี่พันเหรียญหกพันเหรียญห้าพันซื้อกันหลักหลายแสนเหรียญแบบนี้ก็เล่นกันเป็นหมื่นสองหมื่นบาทบวกลบนะครับผมสวยไม่สวยในราคาต่างกันนะหลายคนจะไม่เข้าใจนะครับผมไม่สวยเนี่ยบางทีเหลือ ห้าพัน หกพัน เลยจดจำภาพจดจำราคาแบบนี้อยู่ได้ทุกชนชั้นทุกบ้านทุกฐานะไม่ว่าจะรวยหรือจนพระประเภทนี้พบเจอได้จริงอาจจะไม่ได้บ่อยแต่พบเจอได้จริงและนอกจากพบเจอได้จริงแล้วเจ้าของก็ไม่รู้ด้วยว่ามีราคาเพราะว่าจะรวมอยู่ในอัลบั้มเหรียญหรือที่เราเก็บพระเหรียญเลยถึงได้บอกว่าบางครั้งเนี่ยพอมาคัดแล้วเนี่ยเจ้าของไม่รู้ราคาผมบอกไปเนี่ยว้าว Amazing กันนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่เจ็ดหัวเสือหลวงพ่อเปิ่นไม่ได้เป็นเหรียญนะเป็นหล่อแบบอย่างเงี้ยหัวเสือแบบนี้เนื้อเงินราคาไม่แพงมากประมาณสัก สามพัน บาทบวกลบแต่ว่าก็รวมอยู่ในพระกล่องเวลาไปตามบ้านเนี่ยหรือเวลาเพื่อนๆหยิบพระกล่องมาให้คัดก็จะเจอพระประเภทนี้อยู่ในที่เราเก็บพระกล่องเหมือนไม่เล่นมันจะคุกเข้าแล้วก็ปะปนกันกับทั้งพระมีราคาไม่มีราคาเวลารวมอยู่ในกล่องคนไม่รู้เนี่ยก็คือไม่รู้พอมันคัดเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ขายได้หมดอาจจะขายได้แค่บางองค์แต่แบบนี้มักจะเจอได้บ่อยนะครับผมพระเวท สามพัน สี่พัน เนี่ยเจอได้บ่อยเหมือนอันดับที่หนึ่งนะเหรียญหลวงพ่อทองอยู่นะก็เจอได้บ่อยจดจำภาพจดจำราคาไม่แพงมากแต่ก็เป็นพระที่พบเจอได้บ่อยนะครับผมแบบนี้เนื้อเงินนะเล่นกันประมาณสัก สองพันห้าร้อย สามพัน บาทบวกลบ ไปกันต่อที่อันดับที่แปดโสธรกรมตำรวจเนื้อเงินรุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจเป็นพระนี่ถ้าเปรียบเป็นรถนี่ก็เหมือนรถ Fortuner เหมือนรถอะไรคือเป็นรถตลาดอ่ะคือเป็นพระสามัญประจำบ้านเหมือนยาพาราเซตามอลอ่ะคือมีแทบทุกบ้านอาจจะไม่ได้แทบทุกบ้านแต่มีบ่อยมากเป็นพระยืนพื้นเลยโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยพระประเภทนี้เขาให้สิทธิ์ตำรวจเนี่ยจองบ้านที่เป็นข้าราชการตำรวจเนี่ยส่วนใหญ่จะพบเจอได้บ่อยแล้วก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองอยู่แล้วที่ผมคัดมาเนี่ยหลายคนไม่รู้ราคาบางคนงงสรุปเล่นพันห้าหรือว่าเล่นกัน สี่พัน หรือว่า ไม่เล่นกันหรือว่าเล่นกัน สามหมื่น หรือว่าเล่นกันล้านนึงผมจะบอกให้โสธรกรมตำรวจเขาเล่นหลายฟอร์มผมก็เคยมาอธิบายหลายรอบแล้วแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกฟอร์มหนึ่งที่มีราคาไม่ต้องไปตื่นเต้นนะพระที่คัดมานี่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นแพงหรือ Amazing หมดอาจจะเป็นพระที่คิดว่าแพงแต่จริงแล้วไม่แพงก็ได้พระเนี่ยเล่นกันแค่ประมาณ ห้าพัน บาทบวกลบแต่มันจะมี เจ็ดพัน มี แปดพัน มีหมื่นหนึ่งมี สองหมื่น เนี่ยมันอยู่ที่ฟอร์มนะครับผมแบบนี้ถือว่าเป็นฟอร์มค่อนข้างนิยมแล้วก็พระสวยตรงเนี้ย detail เนี่ยจะรายละเอียดเยอะพระเนี่ยจะมีแยกอย่างเงี้ยผิวเนี่ยจะเป็นโทนสองสีแบบนี้เขาจะนิยมนะครับผมก็มีผลต่อราคาจาก ห้าพัน ก็จะขายได้ แปดพัน แล้วก็มาดูหน้าใหญ่แบบนี้ก็เป็นหน้าใหญ่เขาจะดูหน้าด้วยแล้วก็ดูเส้นคอเส้นคอเนี่ยมันก็มีทำเองด้วยนะตรงนั้นเดี๋ยวจะลึกไปอ่ะเห็นว่าเส้นคอเนี่ยจะมีเส้นคออวบๆเลยแบบนี้ก็มีผลต่อราคาแล้วก็ดูตรงมือเนี่ยก็จะนิ้วจะจะทะลุเห็นว่ามือก็จะทะลุเอาว่านี่แค่เป็นฟอร์มคร่าวๆแล้วก็เป็นพระที่สวยเดิมอย่างนี้ก็เป็นหมื่นถ้าฟอร์มนี้เป็นหมื่นนะครับผมหมื่นฟ้าหมื่นสองหมื่นห้าดูที่สวยไม่สวยเป็นหลักส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอฟอร์มนี้เอาแค่ว่าโสธรกรมตำรวจเล่นกันประมาณ ห้าหกพัน บาทบวกลบถ้าเพื่อนๆแยกฟอร์มได้ก็จะเข้าใจในเรื่องของราคาแต่ผมว่าไม่มั่นใจบางทีคลิปเราเนี่ยมันสั้นๆจำกัดเอาแค่จดจำภาพจดจำราคาไปก่อนถ้าไม่เข้าใจก็เดี๋ยวเวลามีปัญหาหรือว่าอยากให้ดูเนี่ยผมก็ดูให้เดี๋ยวผมบอกให้อีกทีละกันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินเอาแค่รู้เป็น guideline ว่าเขามีหลายฟอร์มมากไปกันต่อที่อันดับที่เก้าเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเพชรน้ำเอกแบบนี้เป็นเนื้อเงินถ้าเนื้อทองแดงก็หลักร้อยเจ็ดแปดร้อยพันหนึ่งถ้าเนื้อนวะเนี่ยก็ประมาณสัก สองพัน บาทบวกลบถ้าเนื้อเงินเนี่ยก็กระโดดราคาสัก ห้าพัน บาทบวกลบอาจจะ แปดพัน เจ็ดพัน เอาว่า ห้าพัน แล้วกันซื้อกันง่ายขายกันคล่องบางทีเซียนอาจจะขายกันได้ แปดพัน บางคนอาจจะขายได้ สี่พัน มันเป็นเรื่องของความสามารถเป็นเรื่องของเครดิตของแต่ละบุคคลเอาว่า ห้าพัน บาทเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องนะครับผมจดจำภาพจดจำราคาแบบนี้ก็ถือว่าเล่นแต่บอกกันนะหลวงพ่อคูณไม่ได้เล่นทุกรุ่นนะบางคนตื่นเต้นหลวงพ่อคูณไม่ได้แพงทุกรุ่นบางรุ่นไม่มีราคาเลยนะแบบนี้ถือว่าเป็นรุ่นติดในสักสี่สิบอันดับแรกของหลวงพ่อคูณแล้วกันที่เป็นรุ่นที่มีราคานะครับผมไปกันต่อที่อันดับสุดท้ายเหรียญหลวงปู่ดูปีสามหนึ่งเขาเรียกว่าเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูแบบนี้ก็เป็นทองแดงผมบอกกันนะหลวงปู่ดูถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อพิเศษเนื้อเงินเนื้อทองคำเนี่ยราคากระโดดเลยนะถ้าเกิดว่าเป็นพระเนื้อทองคำทั่วไปก็ขายแค่ราคาทองแต่ถ้าพระบางอย่างเนี่ยถ้าเป็นหลวงปู่ดูหรือเป็นปู่โต๊ะพระอะไรพวกเนี้ยเวลาเป็นเนื้อพิเศษเนี่ยแพงแบบกระโดดเป็นสิบ ยี่สิบเท่าตัวเลยเป็นสามสิบเท่าตัวเลยแบบนี้พบเจอก็ไม่ได้ว่าบ่อยมากสาระสำคัญของเหรียญเนี้ยคือเจ้าของไม่รู้ราคาเพราะว่าเป็นพระที่แต่ก่อนเล่นกันแปดร้อยเล่นกันพันห้าณวันนี้เล่นกัน สามหมื่น เล่นกัน สองหมื่นห้าพัน เล่นกัน สี่หมื่น หลายคนเนี่ยไม่ได้ติดตามอย่างที่บอกว่าบางทีเราทำงานบางทีเราไม่ได้สนใจในเรื่องพระเครื่องเนี่ยแล้วเราไม่รู้ว่ามีราคาไม่รู้ว่าพระที่เรามีอยู่เนี่ยเก็บสะสมไว้หรือเป็นพระที่พ่อแม่ให้มาเนี่ยบางทีไม่รู้ว่าพระเล่นกันแพงหลวงปู่ดูเล่นแทบทุกรุ่นถ้าเป็นรุ่นที่ทันแบบนี้ก็เล่นกัน สามหมื่น บาทบวกลบสวยมากสวยน้อยถูกแพงกว่ากันก็ต่างกันนะครับผมแต่ก็ไม่ต้องไปเก๊กไปแข่งราคาเอาแค่ว่าพอซื้อกันได้ขายกันได้ที่แบบขายกันง่ายก็สัก สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น บาทแบบนี้แล้วกันหลายคนรู้ว่าปูดูเล่นแต่ไม่รู้ว่าเล่นกันเท่าไหร่ละไอ้คำว่าเล่นเนี่ยถูกแพงของแต่ละคนไม่เท่ากันไงบางคนบอกว่าอุ้ยสองหมื่นไม่แพงแต่สำหรับผมก็ถือว่าเล่นกันแล้วเพราะผมถือว่าชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเงิน สองหมื่น สามหมื่น พระองค์เดียวเนี่ยขายได้ สองหมื่น ก็ถือว่าสูงแล้วบางคนบอกว่าต้องเล่นล้านหนึ่งถึงจะแพงก็แล้วแต่มุมมองราคาที่ซื้อกันจริงขายจริงผมก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วนะจากพระที่คนอาจจะไม่รู้ราคาเลยหรือบางคนอาจจะตื่นเต้นคิดว่าแพงเป็นล้านไม่ใช่นะครับเล่นกัน สองหมื่น สามหมื่น บาทประมาณนี้จดจำภาพจดจำราคา วันนี้มีเวลาพอสังเขปก็จะมาอธิบายกันคลิปต่างๆที่ผมทำไว้ไม่ได้ว่ามีแค่คลิปนี้ที่เพื่อนๆเห็นถ้าเราอยากมีความรู้หรืออยากรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามรู้ไว้เป็น guideline เข้าไปดูคลิปย้อนหลังของผมทำไว้เป็นร้อยร้อย อี พี แล้วไปเปิดดูเราจะได้มีความรู้ในเรื่องราคาพระเครื่องอีกมากมายแล้วก็พระที่ผมคัดมาทั้งหมดเป็นพระที่พบเจอได้จริงซื้อกันได้จริงแล้วก็เป็นราคาที่ไม่ได้โอเวอร์มีพระองค์ละล้านมาแต่เพื่อนๆฟังไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่ามันไม่ได้ว่าเจอกันง่ายขนาดนั้นพระพวกนี้เพื่อนๆ
Okay.
save ภาพเก็บไว้จะแชร์จะไลค์จะคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่เราอาจจะไม่ได้เป็นเซียนซื้อขายแต่ว่าอาจจะมีอยู่ในบ้านเราหรือเราอาจจะไปเจอที่ใดที่หนึ่งเราจะได้มีความรู้ติดตัวไว้สุดท้ายแล้วมาวันนี้ได้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนทั้งที่รู้จักกันอยู่แล้วทั้งที่เป็น เอฟ ซี กันหรือเพิ่งรู้จักกันวันนี้วินาทีนี้ก็แล้วแต่ทุกการแชร์ทุกการไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการถูกใจทุกๆการสนับสนุนขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ชอบกันขอบคุณที่นับถือขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่เอ็นดูขอบคุณที่ให้เกียรติขอบคุณแล้วก็ขอบคุณพบกันต่อใน อี พี ต่อไปวุดดี้ชลบุรีกับพระลิสซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ